หลายคนเคยสงสัยนะคะว่า leasehold และ freehold ที่ว่ามันหมายความว่ายังไง วันนี้มาดามแนสจะเล่าให้ฟังค่ะ
ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ทุกๆปี แล้วก็พบว่าไม่เคยสำเร็จเลยสักปี
คุณผู้ชมคะ ชีวิตในเมืองปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะคะ หลายๆคนนะคะจะคุ้นเคยกับคำว่า Condominium ใช่ไหมคะ แล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ ที่นิยมที่จะอยู่ใน Condominium เพราะว่ามันให้ความสะดวกหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะใกล้นะคะ การเดินทางคมนาคมนะคะ รถไฟฟ้า ห้างสรรพสินค้า หรือแม้แต่ใกล้แหล่งทำงานนะคะ แหล่งที่เรียนหนังสือค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการมาให้พร้อมเลยล่ะค่ะ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่า Condominium ที่คุณอยู่อะค่ะ เป็น freehold หรือ leasehold ค่ะ freehold นะคะ ก็หมายถึงโครงการที่ขายให้เราแบบเหมือนที่เราซื้อบ้านหรือซื้อที่ดินก็คือมีโฉนดนะคะ ไว้ให้เราครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์แล้วก็สามารถจะส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้นะคะ เหมือนกับอสังหาริมทรัพย์ทั่วๆไปเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็คือ Condominium แบบ freehold นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราบังเอิญไปถูกใจ Condominium ที่อยู่ในเมืองนะคะ แล้วเขาบอกว่า Condominium นี้เราก็ซื้อเป็นเจ้าของได้ แต่ว่าเป็นเจ้าของได้เพียงแค่ สามสิบ ปีนะคะ หรือที่เรียกว่า leasehold ค่ะ leasehold ก็คือเป็นการเช่านั่นเองนะคะ เป็นการเช่าระยะยาวนะคะ โดยปกติแล้วก็คือ สามสิบ ปีค่ะ เมื่อครบกำหนด สามสิบ ปีแล้วนะคะ เขาก็จะมีการมาดูกันต่อค่ะว่าจะให้ทำสัญญาต่อไปอีก สามสิบ ปีไหมนะคะ โครงการที่ขายแบบ leasehold ค่ะ เขาจะมีการเช่าที่ดินเพื่อมาทำโครงการนะคะ โครงการไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินนะคะ มีการเช่าที่ดินเพื่อมาทำโครงการค่ะ การเช่าที่ดินเพื่อมาทำโครงการนะคะ มันดียังไงนะคะ ต้องเข้าใจนะคะว่าที่ดินในปัจจุบันในกรุงเทพมหานครนะคะ มันแพงอย่างมหาศาลเลยล่ะค่ะ ถ้าเราจะต้องมีที่อยู่อาศัยที่อยู่ใจกลางเมืองนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วที่ดินอันนั้นนะคะ ก็จะเป็นที่ดินของหลวงนะคะ หรือที่เรียกว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ ทางโครงการหลายๆโครงการนะคะ ที่ทำการสำรวจแล้วนะคะว่ามีคนที่ต้องการที่อยู่อาศัยนะคะ ที่อยู่ในใจกลางเมืองมากๆเลยนะคะ เขาก็จะมีการไปเช่าที่ดินตรงนั้นนะคะ เพื่อมาทำโครงการ เพื่อตอบโจทย์นะคะ สำหรับความต้องการด้านที่อยู่อาศัยใจกลางเมืองนะคะในปัจจุบันนะคะ ก็มีโครงการใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่อยู่ที่ถนนหลังสวนนะคะ เป็นโครงการที่เรียกว่า leasehold ค่ะ ถ้าหากว่าทางโครงการนะคะ ไม่ได้ต่อสัญญาการเช่าต่อไปนะคะ ก็หมายความว่าที่คุณจ่ายเงินไปในการเช่าระยะยาว สามสิบ ปีก็คือหมดแค่นั้นนะคะ คือคือเราก็ไปหาโครงการใหม่ๆนะคะ แต่ถ้าโครงการนั้นนะคะ เขา ให้คุณสามารถเช่าต่อได้อีก สามสิบ ปีนะคะ เขาก็จะมาดูกันค่ะว่าราคามันควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีการคิดคำนวณขึ้นมานะคะ แต่ว่าทุกโครงการนะคะ ราคา สามสิบ ปีในครั้งที่สองอะค่ะ ก็จะราคาต่ำกว่าในครั้งแรกอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันนั้นก็อยู่ที่แต่ละโครงการจะพิจารณาค่ะ ถ้าเราคิดเป็นเงินแล้วนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าราคามันจะดีกว่าที่เราจะเป็นเจ้าของ freehold ที่อยู่ใจกลางเมือง location เดียวกันถึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าเงิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ ถ้าคุณคิดดีๆนะคะ แล้วเอาไปลงทุนที่มันงอกเงยอะค่ะ คุณจะทำเงินได้มหาศาลเลยล่ะค่ะ การซื้อที่อยู่อาศัยนะคะ แบบ leasehold อะค่ะ มันก็มีข้อด้อยข้อเด่นแตกต่างกันไปนะคะ นอกจากข้อที่มาดามแนะได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่าคุณสามารถเซฟเงิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไปลงทุนให้งอกเงยได้แล้วนะคะ ข้อด้อยมันก็มีตรงที่ว่าพอครบ สามสิบ ปีแล้วคุณอาจจะไม่ได้สิทธิ์ในการที่จะอยู่ต่ออีกนะคะ และคุณก็ไม่สามารถที่จะโอนสิทธิ์นี้นะคะ ไปให้ลูกหลานของคุณได้นะคะ ถ้าหากว่าเขาไม่ได้มีการต่อสัญญาให้คุณนะคะทำการ leasehold ไปอีก สามสิบ ปีนะคะ ก็เท่ากับว่าที่คุณจ่ายเงินไป สามสิบ ปีก็จบกันนี้นะคะ แต่ในระหว่าง สามสิบ ปีนั้นนะคะ การที่คุณได้ใช้ชีวิตอยู่กลางเมืองนะคะ แล้วคุณก็ได้ความสะดวกสบาย แล้วก็ยังประหยัดเงินเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์อย่างหนึ่งเลยนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ที่สนใจจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ก็ลองมาคิดดูนะคะว่าคุณอยากจะลงทุนนะคะ ซื้อโปรเจกต์ที่เป็น freehold อาจจะไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองมากนะคะ แต่คุณสามารถที่จะถือสิทธิ์ครอบครองไปชั่วลูกชั่วหลาน แล้วก็ส่งต่อเป็นพินัยกรรม ส่งต่อเป็นมรดกได้ หรือคุณอยากจะอยู่อาศัยใจกลางเมืองนะคะ ที่คุณจะได้ผลประโยชน์ในแง่ที่ว่าคุณจะทำธุรกิจนะคะ หรือว่าคุณจะเดินทางในแง่ของการทำงานหรือว่าการเรียนนะคะ ใจกลางเมืองได้เป็นการประหยัดเวลานะคะ แล้วก็มีความสะดวกสบาย และแถมคุณก็ยังประหยัดเงินไปอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นโครงการ leasehold ที่ราคาดีกว่า freehold ใน location เดียวกัน เพื่อจะนำเงินที่ประหยัดไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปลงทุนให้มันงอกเงยขึ้นมานะคะ อันนี้ก็อยู่ที่จริตของการลงทุนแต่ละบุคคลแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจลงทุนอสังหาริมทรัพย์ แล้วยังไม่แน่ใจนะคะว่าโครงการที่สนใจเป็น freehold หรือ leasehold นะคะ ก็สามารถนะคะเขียนคอมเมนต์หรือว่าสอบถาม Madame Nazz และทีมงานได้เลยค่ะ ทางเรายินดีที่จะให้ข้อมูลนะคะ การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ มันสามารถสร้างความมั่งคั่งให้คุณได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่รู้นะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเสียหายได้เหมือนกันค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าอสังหาเรื่องใกล้ตัวนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ